สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน เมื่อได้ทราบผลการแข่งขันฟุตซอลในรายการ Continental Futsal Championship ที่ประเทศไทยจัดขึ้นก่อนการแข่งขันฟุตซอลโลกในเดือนกันยานี้ โดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยที่มีแรงกิ้งอยู่อันดับที่ 17 และอิหร่านที่มีแรงกิ้งอยู่อันดับที่ 6 และเป็นอันดับ 1 ของเอเชีย ซึ่งจบเกมอิหร่านชนะด้วยสกอร์ 5-1 คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครอง มาดูกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรกับการแข่งขันในครั้งนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ และไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ทำได้ดีมากเลย ยินดีกับอิหร่านด้วย จากกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นสั้นๆว่า ยินดีกับฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยจากเมียนมา ความคิดเห็นถัดมานะครับ อิหร่านนั้นอยู่ระดับหนึ่ง พวกเขานั้นอยู่อันดับต้นๆของโลก แต่อย่างนั้นฟุตซอลไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันรอคอยวันนี้มานานแสนนาน วันที่ฟุตซอลไทยจะแพ้แบบนี้จากเวียดนามคงรอนานจริงๆนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ว่า ฟุตซอลไทยนั้นยังคงยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรต้องอายกับผลการแข่งขันเกมนี้ นั่นทีมอิหร่านนะ จากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมา อย่างน้อยทีมฟุตซอลไทยก็สามารถทำประตูกับทีมที่เป็นอันดับต้นๆของโลกได้จากเวียดนาม ความคิดเห็นนี้ก็ได้เข้ามาให้มุมมองที่แตกต่างนะครับว่าเป็นเกมที่ง่ายมากสำหรับอิหร่าน ฟุตซอลไทยนั้นอ่อนหัด จากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมา ฟุตซอลไทยนั้นแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ฉันขอสนับสนุนทีมฟุตซอลไทยจากเมียนมา ความคิดเห็นถัดมา วันนี้ทีมฟุตซอลไทยทำมันได้ดีจาก 1 ประตู เพราะทีมอิหร่านนั้นแข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ไทยและเวียดนามควรเรียนรู้เอาประสบการณ์จากทีมระดับนี้ให้มากจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมา เหนือฟ้ายังมีฟ้า ฟุตซอลไทยนั้นแข็งแกร่งที่สุดแล้วในอาเซียน แต่ระดับของอิหร่านนั้นสูงมากจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามากล่าวไว้สั้นๆนะครับว่า แค่ระดับอาเซียนจะไปเจอระดับเอเชียจากกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ทีมไทยนั้นไม่แย่เลย ไทยมีอันดับแรงกิ้งที่ดี ทีมฟุตซอลเวียดนามของฉันยังคงต้องเรียนรู้อีกมากมาย จากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมา อิหร่านนั้นอยู่ระดับท็อปของโลกมาตั้งนานแล้ว ถ้าอินโดนีเซียเราเจอก็คงยับกว่านี้เยอะ จากอินโด ความคิดเห็นถัดมานะครับ เมื่อฟุตซอลไทยเจอกับอิหร่าน แล้วก็มีอิโมจิเป็นภาพหัวเราะนะครับ จากกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ว่า ขอชื่นชมนักฟุตซอลทีมชาติไทย คุณสู้ได้ดี และยินดีกับอิหร่านด้วยจากอินโด ความคิดเห็นถัดมา ฟุตซอลทีมชาติมาเลเซียควรเรียนรู้จากทีมไทย ในการต่อสู้กับทีมชั้นนำอย่างอิหร่านจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมาเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ไว้สั้นๆนะครับว่า โอ้โห ขนาดไทยยังโดนตั้ง 5 ลูกเลย จากอินโด ความคิดเห็นถัดมา ยินดีกับอิหร่านด้วย ไทยก็สู้ได้อย่างยอดเยี่ยม จากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า ทุกคนรู้ว่าไทยนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน และอิหร่านก็อยู่อันดับสูงในระดับโลก จงสู้ต่อไปฟุตซอลเอเชียจากอินโด ความคิดเห็นถัดมา การที่ต้องเจอกับอิหร่านมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาเลยนะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีกับอิหร่านด้วยที่สามารถทำให้พวกคนไทยสงบลงไปสักทีจากกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมา ฟุตซอลอิหร่านสามารถชนะบราซิลในรายการฟุตซอลชิงแชมป์โลก ดังนั้นพวกเขาคือทีมระดับต้นๆของโลก และยังคงเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียตลอดมา ความคิดเห็นถัดมา มุ่งหน้าต่อไป ทีมฟุตซอลไทย ฉันเชียร์พวกคุณอยู่จากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ แค่ 5 ลูกเองเหรอ น่าจะโดนเยอะกว่านี้นะ จากกัมพูชา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้าย โดยเขาได้เข้ามากล่าวว่า ไม่แย่เลยกับผลการแข่งขันในครั้งนี้ เราต่างรู้ดีว่าอิหร่านอยู่ในระดับไหนของฟุตซอลโลกจากอินโด และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ต่อเกมระหว่างไทยกับอิหร่าน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ